มาลูกมา ค่อยนะ
ขอบคุณนะคะแม่
เป็นไงอะ รู้สึกดีปะ
อะไรของแกมิกแกถามอะไร เมียแกไปตรวจภายในมานะมันจะรู้สึกดีได้ยังไง ถ้าเกิดว่าแกไม่สนใจไม่ห่วงใยสุขภาพเมียแกนะก็ไปไกลไปอย่ามายุ่ง
และนี่แม่จะมายืนด่าผมทำไมเนี่ยฮะทำไมแม่ไม่ด่ามายบ้างที่ไปติดเชื้อ HPV มา
บิ๊ก เราหย่ากันเถอะ
ไม่
นี่มายเป็นบ้าอะไรของมายเนี่ยอยู่ดีก็มาขอหย่ากับคนอื่น แม่ดูดิไปติดเชื้อจากคนอื่นมาแล้วก็มาขอหย่ากับผม ขนาดผมขอมีลูกคนที่สองนะก็ไม่ยอม แบบนี้ก็มีชู้แน่ๆอะ
บิ๊ก แกนี่มันจริงเลยนะ
เดี๋ยวแม่หนูกลับมาแล้วลูก
ค่อยๆนะลูก
ไปตรวจร่างกายมาหมอว่ายังไงบ้างครับ
ไม่ พอดีเขาบอกว่ามายติดเชื้อ HPV อะลูก แล้วมายก็เสี่ยงเป็นมะเร็งปากมดลูกด้วยนะ มายน่าจะติดเชื้อมานะลูก แล้วที่สำคัญตอนนี้ ปอดมายแย่ลงทุกวันเลยนะนัท มาย
นี่คุณจะทำอะไรของคุณอ่ะ อย่ามาแพร่เชื้อโรคให้ลูกนะถ้าจะไปก็ไปคนเดียวมีแม่ติดเชื้อแบบนี้จะดูแลลูกยังไงฮะ
ไม่ลูกไม่
ไอ้บิ๊ก แกพูดอะไรของแกเนี่ย
ผมไม่ผิดนะพี่นะไม่ต่างหากไปติดเชื้อจากคนอื่นมาแล้วก็ยังมีหน้ามาขอหย่ากับผมอีกอะให้ออกไปอะดีแล้วอยู่นี่มีแต่ปัญหาอย่าให้มายมายุ่งกับครอบครัวเรานักเลย
บิ๊ก มายเขาไม่ได้สร้างปัญหานะ แต่ว่าคนที่สร้างปัญหาน่ะมันเป็นแกมากกว่าแกลองคิดดีๆนะบิ๊กที่มายต้องมาเป็นแบบนี้สาเหตุมันมาจากอะไร
บิ๊ก นี่คุณเอาอีกแล้วนะ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้เนี่ย ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้คุณนั่งฉี่ไม่งั้นมันก็จะเลอะเทอะอยู่แบบนี้อ่ะคุณก็ยังไม่ยอมเปลี่ยนสักที
ผมบอกกี่ครั้งแล้วว่าผมเป็นผู้ชายจะให้ผมนั่งฉี่ได้ยังไง คุณหยุดหาเรื่องผมสักทีเถอะ แล้วอีกอย่างรีบไปจัดกระเป๋าให้ผมด้วยพรุ่งนี้ผมไปสัมมนาต่างจังหวัดแต่เช้า
คุณไปล้างด้วยนะ
อ๋อไม่ บิ๊ก แม่เคยบอกแล้วใช่ไหมอย่ามาสูบบุหรี่ในบ้านอ่ะยังจะมานั่งสูบอีกทำไมพูดไม่รู้จักฟังฮะ
โหแม่ ผมก็แค่สูบตัวสองตัวปะ หน้าต่างผมก็เปิดระบายอากาศไว้เดี๋ยวกลิ่นมันก็หมดเองอะ
บิ๊กกินบุหรี่ของแกน่ะมันติดแม่แล้วก็ติดไม้เขานะแล้วมันก็ลอยไปติดเฟอร์นิเจอร์เต็มบ้านแล้วเนี่ย แล้วทีนี้แหละบ้านเราก็จะมีแต่กลิ่นบุหรี่ทั้งวันอ่ะกว่าจะระบายอากาศออกหมดอ่ะแล้วเมียแกน่ะก็เพิ่งไปตรวจเจอเนื้องอกในปอดนะบิ๊กแกจำไม่ได้หรือไง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมอะแม่ ถ้าเนื้องอกที่มายตรวจเจอมันเป็นเพราะผม ผมก็ต้องเป็นดิ
ก็เพราะว่าไมค์น่ะเขารับควันบุหรี่มานานแล้วสิบิ๊ก
ผมไม่สนหรอกนะว่ามายจะหายหรือไม่หายหรือหมอจะบอกว่าอะไรอะ แต่ผมสูบบุหรี่แค่เนี้ยมันจะอะไรกันนักกันหนา ฮะ
แกน่ะกินทั้งเหล้าสูบทั้งบุหรี่แล้วก็ไม่ยอมสนใจสุขอนามัยของตัวเอง ไหนจะชุดชั้นใน ไหนจะถุงเท้าของแกที่ยังไม่ได้ซักอ่ะแต่ว่าแกก็ไปรวมกองกับเสื้อผ้าที่สะอาดสะอาดของเขาอ่ะ มันดีแค่ไหนละที่ลูกแกไม่ป่วยตามมายอ่ะ
แล้วถ้ามายติดเชื้อจากผม ทำไมผมไม่เป็นอะไรล่ะครับ ฮะ
บิ๊กโรค HPV เนี่ยมันเป็นเพราะว่าผู้หญิงติดจากผู้ชายนะฉันว่าแกเองก็มีเชื้อถ้าแกไม่เชื่อแกก็ไปตรวจดูสิ
นี่พี่พูดอะไร
บิ๊ก ทำไมแกมีนิสัยแย่แบบเนี้ย แกบอกว่าแกอยากจะมีลูกเพิ่มอีกคนนึงงั้นเหรอ ฉันถามจริงๆเถอะ แกอยากจะให้ลูกแกน่ะเกิดมาในครอบครัวที่มีพ่อนิสัยเห็นแก่ตัวแบบนี้เหรอ
จากที่หมอวินิจฉัยโรคแล้ว น้องติดเชื้อราในปอดนะครับคุณแม่ ภูมิคุ้มกันของน้องค่อนข้างต่ำมาก ถ้าเป็นไปได้คุณแม่ต้องให้ความสนใจเกี่ยวกับความสะอาดภายในบ้าน เป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะพวกเสื้อผ้าที่ใส่แล้ว คุณแม่ก็ควรที่จะแยกออกห่างจากน้อง แล้วก็ควรแยกเสื้อผ้าระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
ไม่ ทำไมลูกถึงป่วยแบบนี้ งานก็ไม่ได้ทำ ดูแลลูกให้มันดีๆแค่นี้ไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
อย่ามาจับนะ
อะไร อย่าทำตัวมีปัญหาได้ไหม นี่ก็ลูกผมนะ
พอได้แล้ว นี่มันโรงพยาบาลนะจะไปเสียงดังทำไม ไปนู่นไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลไป
ทำไมต้องมาเจอเรื่องบ้าอะไรแบบนี้ทุกวันด้วยวะเนี่ย มันก็เป็นปกติของผู้ชายหรือเปล่าครับแม่ ผมทำงานแค่นี้ก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว แค่อยากกลับบ้านมาพักผ่อนให้มันสบายใจแค่นั้นน่ะ
บิ๊กที่แกบอกว่าแกทำงานแล้วแกเหนื่อยอ่ะแกเลยผลักภาระทุกอย่างให้มายเป็นคนทำแทนอย่างนั้นเหรอ หึ แล้วแกคิดว่าการเลี้ยงลูกอยู่บ้านมันไม่เหนื่อยหรือไง บิ๊กแกเลิกทำตัวแย่ๆแบบนี้สักทีเถอะมันกระทบทุกคนในบ้าน มันกระทบทั้งลูกทั้งเมียแกแล้วมันเดือดร้อนทุกคนเข้าไปหมดเลยรู้ไหม
บิ๊ก แกแต่งงานมีลูกนะแกก็ต้องรับผิดชอบเป็นพ่อที่ดีเป็นสามีที่ดีสิลูกแล้วที่สำคัญอ่ะแกต้องรู้จักปกป้องครอบครัวของแก อย่างน้อยก็อย่าให้เขามาป่วยเพราะนิสัยของแก ถ้าเกิดว่าเรื่องแค่เนี้ยแกยังทำไม่ได้นะ แม่ก็ไม่แปลกใจหรอกนะ ที่มายเขาจะหย่ากับแก แล้วแม่ก็จะไม่ห้ามมายด้วย
เอ้าแล้วจะยืนบื้ออยู่ทำไมอ่ะนู่นไปขอโทษมายมานู่น
ครับพี่ ไม่ ไม่ ไม่
ดูคนนี้ คิดไม่ได้จริงๆ ดูหลานสิลูก
ก่อนที่จะโทษคนอื่น ให้หันกลับมาดูตัวเองก่อน ว่าทำได้ดีหรือยัง